ษาพี่น้องเฮาชาวโนนสง่าพันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายพี่น้องเฮาได้ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะอ่ะลูกเต่าลูกหลานขออนุญาตบาดคำ
มาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มารำถวายค่ะพี่น้อง ที่หนองคายค่ะพี่น้อง
นะครับไหว้สกอนจังสีได้ทำการร่ำถวายนะครับโดยทีมศิลปินมือนี้พระเอกนางเอกบางส่วนนะครับพี่น้องบ่ได้มาเบิดอ่าคันผู้ใดอยากเบิ่งเบิดทุกชีวิตกับไปพอกันทั้งเวทีเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทีมงานว่าตามนะครับ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต วัสสะพุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
สาธุนำกันค่ะ
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุ มหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระแก้วมรกต ท้าวเวสสุวรรณ ข้าพเจ้าท็อปธนชัยผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมทีมงานศิลปิน พระเอกนางเอกบางส่วนซึ่งเมื่อนี้ได้มาร่ำถวายก่อนที่ลูกเต่าลูกหลานจะได้ทำการแสดงบนเวที ขอตั้งจิตอธิษฐานร่วมจิตร่วมใจร่วมพลังอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเอ่ยนามขอให้ลูกเต่าลูกหลานทีมงานทุกๆชีวิต เมื่อนี้จงเปิดที่เปิดทาง ให้ลูกเต่าลูกหลานได้ทำการแสดงเป็นไปในความราบรื่นไปด้วยดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติอันตรายใดๆทั้งปวง อย่าได้พบอันหารอย่าได้ผ่านอันหายอย่าได้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นขอให้ลูกๆหลานๆทุกๆชีวิตพร้อมทั้งพี่น้องผู้มาร่วมบุญกับทางวัดว่าของเฮาสำหรับค่ำคืนนี้จงประสบแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีมาต้องนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษหายอย่ามาพ่านม่านหายอย่ามาต้อง ขอความสุขขอความสมหวังขอความปังขอความดังขอความมั่งคั่งขอความร่ำขอความรวยขอความสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ขออำนาจบารมีท้าวเวสสุวรรณจงมาเกิดแก่โลกแก่หลานทุกๆชีวิตด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ต่อไปเป็นการล่ำถวายเสียงแล้วจังฟ้อนเนาะ และตกสมัยกำลังลุงยุคปรับปรุงให้แฟนสาเดละนอง ตกสมัยบานป่าไฟนิวานงแก่งแรงเศร้าบ่เก่าบ่ ขอวันพวกพี่น้องน้องพี่น้องอย่าทิ่มปล่อยสินเมืองเฮา มาขัดเก่าอย่าลาและอย่าห่างไกลเด้อแฟนทาน และสมกับการสมัยลุงพยุงกันมันหน้ากาว มาละเด้อผู้สาวสาวน้อยลำเพิ่นโช คณะอายใหม่มารอง แม่นปอมแปนสายเนื้อเอ้ย เอ้น้อยเอ้ละดา
ละว่าโอ้นอ ผู้ฟังเอ่ย และสับน้อยลำเพลินโชว์มาลำลองจะลองงานบ้านพ่อแม่ นับเป็นบุญเด้อแท้แท้บ่ลืมแน่เรื่องพระคุณ คนรุ่นใหม่ หลายคนยังบ่คุณคำว่าหมอลำเพลิน มีก่อนเดินก่อนซอยท่าทีลีลาฟอน หลักก่อนสิบรรยายเรื่องต้องย่อครู ผู้สอนสั่ง ทำพิธีเด้อยกอ้อขอท่องทานให้ซอยสู้ และกราบขอพรผู้ ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงมา ตุ่มอีกทั้งสุมไท ที่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่าง ทางบาดาลไต่แม่น้ำไม่มากำเลื่อมเฮา เราว่าสาธุสาธุสาธุเด้อองค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จเหตุให้คน ย่อยองซอยให้คน มาโหม ตุม
อันนี้คือพ่อพญาตลอดกาลครับคุณนันนันทพงศ์ต่อไปเป็นแม่พญาตลอดกาลคุณติ๋มกุสุมาลำถวายเสียง
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ ทางเสียงเพลงสิได้ เจ้าท่านใจเจ้าทานผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่าทุกลีลาบ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่านี่ทั่วหน้าวงสาวน้อยได้แข่งขัน สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ ยังเป็นเนื้อ บ่มีสวย ลำสมใจเป็นฟัง บ่ต่างไทยดอกเด้อ ท่าน
ผ่านไปกับแม่พญาตลอดกาลคุณติ๋มกุสุมาพี่ปอเดี๋ยวครับพี่ปอขออีกอาปอมแปมมัติพรลำถวายเสียงลูก
ลาพ่อ แม่ นางไปจำศีลสร้างในพนาตามผัวมา ถึงเวลาสิเต้าโค้งคืนบ้านดอกดังเดิม และเดินทางมาหอดห้องทำใหญ่น้อคู่หา ใจคะนิ่งผัวเพงพำบุตรตาน้อย และบ้านนี้สามีคอย โอ้ยและบ้านนี้สามีคอยสินอนคอยเมียสิตาย และสินสมุทรนทอนเท้าบุตรตาแก้วแม่เต้ามาโอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา
คำแค่นันทภูมิ ต่อโดยจิงเป่งน้อยดาวเหนือฟอร์ดกิตชัย พี่หมิว
แล้วมาจักจาถึงคำพระอภัยอยู่ทำไง มีเมียเป็นอยากหายแต่ใจนั่นหักถนอม มีบุตรตาเกิดพร้อมหนาวอยู่ในคู่หา คิดคณิงลีดาผู้เนาทางบ้าน กับทางอนุชาน้องศรีสุวรรณ เป็นคนเทียและนับเวลาหลายปีแต่ได้พัดภาคบ้านสถานเข้าดอกเตละเมิน ในมโนต่อตั้งอยากสิตาวดอกขึ้นเมือง ในพระไทยทนถูกผ่านมากันนานลำ เดือเป็นคำของข้าพระอภัย แต่ชาติก่อนลาจังในมาหนออยู่สอนที่นี่หาย อยู่ฟังชนโอ้ยเด้นอ โอ้ย ละนา
จิง